สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 200 นะครับผมสีแดงเดิมนะครับ ใส่เบาะแต่งทรงสวยๆนะครับ ขี่ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม โดยรวมนะครับ มีเบาะนะครับ เบาะแต่งนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ มีรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยขาดนิดหน่อยนะครับ จุดๆนะครับ บังโคลนท้ายเดิมนะครับผม ล้อยางท่อเดิมนะครับ โช้คแต่งนะครับ ไว้ SS นะครับ ฝาข้างเดิมนะครับ ชุดสีเดิมหมดเลย สีแดงนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โดยรวมนะครับประมาณนี้ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆ พร้อมใช้งานนะครับ มีผ้าพันท่อมานะครับ แล้วก็คาบูเอ็นโปนะครับ กองเปลือยนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับผม พร้อมกุญแจ2ดอกนะครับ คันนี้มาอยู่ 34,000 โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ โดยรวมสวยนะครับคันนี้ทรงดีเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ อันนั้นเป็นควันจากท่อนะครับ ผ้าพันท่อนะครับ เปียกน้ำนะครับ